สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆนะครับ มื้อนี้กบอ้วนสิมาเฮ็ดแนวกินนะครับ มื้อนี้สิเข้าครัวครับ เฮ็ดแนวกินนี่มาต้มเขียดนะครับ นี่ครับ ต้มเขียดอีโม่ครับ นี่ครับ ต้มเขียดอีโม่นะครับ เพิ่นดิ่งพสุธาครับ นี่ครับ ดิ่งพสุธานะครับ นี่ครับ ห้ามดราม่านะครับ เพราะว่ามันตายแล้วครับ เพราะว่ากบอ้วนก็เฮ็ดให้มันนั่นแหละครับ มันเป็นของกินครับ นี่ครับ เครื่องเคียงมันก็มีนี่นะครับ มีข่านะครับ ข่าเผานะครับ กระเทียมเผา ตะไคร้เผาครับ หอมเผานะครับ เพื่อที่กบอ้วนล้างสะอาดแล้วเครื่องเคียงมันครับ บัดนี้กบอ้วนนี่มาต้มน้ำนะครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ เก็บเตาไฟนะครับ เรากบอ้วนมาเก็บเตาไฟครับ บัดนี้น้ำเดือดแล้วเราก็เครื่องลงเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ เครื่องลงเลยครับ เอาตะไคร้ลงเลยครับ เอาหอมเอาลงให้เบิดได้ครับ เครื่องเคียงครับ เนี่ยครับ เอาลงให้เบิดได้นะครับ เอาลงเบิดทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยครับ ต้มเขียดเกิน ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ เนี่ยครับ ใบมะขามอ่อนครับ ขามอ่อนนั่นใส่นะครับ คนกันครับ เดี๋ยวนะครับ คนนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ นะครับ คนมันเข้ากันครับ นะครับ คนให้เครื่องเข้ากันนะครับ น้ำไปตั้งรอให้น้ำมันเดือดกันนะครับ ให้น้ำมันเดือดกันครับ ตอนนี้เอาแป้งนัวใส่แล้วครับ เนี่ยครับ ผงชูรสด้วยครับ รสดีนี่ อันปลาน้อยครับ ใส่อีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่อีกหน่อยแล้วก็ เกลืออีกหน่อยนะครับ เกลือช้อนหนึ่งนะครับ พอช้อนก็ได้ครับ ใส่อีกหน่อยครับ เนี่ยครับ ให้มันเข้าครับ คนเลย คนเข้าไปมันเข้ากันนะครับ ตอนนี้ อันนี้เอารสดีใส่นำนะครับ เนี่ยครับ รสดีให้มันนัวนะครับ เอาคน คน คนให้เข้ากันนะครับ นี่คือต้มเขียดนะครับ ดิ่งพสุธาครับ ลองชิมเบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้รอให้น้ำมันเดือดนะครับ เอาน้ำเดือดแล้วก็เอาเขียดลงครับ อันนี้ อันนี้น้ำเดือดแล้วเด้อครับ เปิดออกเลยครับ นะครับ เอาเขียดลงเลยเด้อครับ นะครับ เขียดที่เตรียมไว้ครับ เกินดิ่งพสุธาแล้วครับ ลงไปเลยนะครับ ลงไปแล้ว คนเลยนะครับ อันนี้ครับ คนมันเข้ากันครับ ต้มเขียดเด้อครับ เมนูมื้อนี้กินยังไงกับกบอ้วนเด้อครับ กินง่ายสไตล์กบอ้วนครับ นะครับ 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 เอาใบมะขามลงเลยนะครับ อันนี้พร้อมๆกันไปเลยครับ นะครับ ใบมะขามครับ ขามอ่อนนะครับ นะครับ ล้างไว้แล้วเด้อครับ เตรียมมาขามอ่อนนะครับ เมนูต้มเขียดกินง่ายๆสไตล์กบอ้วนครับ ดิ่งพสุธาครับ ใส่น้อยหนึ่งก่อนนะครับ ใส่หลายอย่างมันสมครับ ใส่เหลือซิมกันครับ นะครับ คนให้เข้ากันเด้อครับ เด้อครับ คนให้เข้ากันนะครับ มันอาจสิมืดแน่ครับ เพราะมันค่ำแล้วครับ มาแต่เลิกงานมาครับ นะครับ เอาครับ ตั้งหม้อมันเดือดแล้วครับ บัดนี้ครับ รอกินครับ ปิดฝาไว้ครับ บัดนี้ครับ ครับ ปิดฝาไว้มันเดือดแล้วครับ บัดนี้ครับ มาซิมเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ บัดนี้ใส่ใบหอมนะครับ เนี่ย ใบหอมที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ครับ ผักเขียวเลียนะครับ ผักเขียวเลียปลูกเองนะครับ ผักปลอดสารพิษครับ เราต้องใส่หยังได้ครับ บ่ว่าต้นหอมหยังเราก็ใส่แล้วครับ นะครับ ใส่เข้าไป แล้วครับ ตัวลงเสื้อนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ต้มเขียดนี่ ซิมนะครับ ซิมแล้วพอดีพอแล้วครับ บัดนี้เอาไปกินเลยครับ บัดนี้ครับ อันนี้แล้วนะครับ บัดนี้มากินข้าวแลงกันนะครับ บัดนี้ครับ พี่น้องครับ กินข้าวแลงกับกบอ้วนนะครับ กินง่ายๆ กบอ้วนครับ มื้อนี้กบอ้วนคือต้มเขียดนะครับ นะครับ ต้มเขียดนะครับ เพิ่นดิ่งปะสุตาครับ นะครับ เขียดอีโม่เพิ่นว่าเพิ่นไต่มาครับ กบอ้วนเลยขอซื้อต่อเพิ่นมาครับ นะครับ ต้มเปื่อยๆ นะครับ นะครับ เขียดอีโม่บ้านเฮากับแจ่วส้มนะครับ นะครับ แจ่วพริกส้มนะครับ นะครับ แจ่วส้มนะครับ ซดน้ำร้อนๆ ครับ กบอ้วนสิลองกินลองเบิ่งนะครับ จ้ำแจ่วส้มกันครับ นะครับ ซดโคกนะครับ นะครับ เพิ่นซดโคกครับ ว้าย สุดยอดเลยครับ เขียดอีโม่ตัวนี้นะครับ เป่งๆ นะครับ นะครับ เดี๋ยวครับ จิ้มแจ่วนะครับ นะครับ ครับ หนำไหมครับ ใช่ไหมครับ นะครับ คือกบอ้วนใส่จานนะครับ เพราะฉะนั้นได้สวยพี่น้องบ่เห็นครับ เป็นตัวเขียดครับ เขียดอีโม่ครับ เขียดอีโม่บ้านเฮาเนี่ยนะครับ เราเป็นไต่มากบอ้วนเลยขอซื้อเพิ่นครับ <coughs> โอ้ย <coughs> ตำว่าครับ ตำแจ่วส้มนะครับ นะครับ ครับ อย่างนะครับ ถ้าเพื่ออยากก็ต้มแล้วครับ ใบมะขามอ่อนครับ เขียดอีโม่มีไข่นะครับ นะครับ ไข่ครับ มีไข่บ้างครับ เอาปากมันออกนะครับ จิ้มแจ่วส้มครับ นะครับ โอ้ แซ่บหลายครับ เราผ่ามาก่อนนะครับ <laughs> ไม่ได้กินโดนแล้วครับ พอดีเพิ่นมาขาย กบอ้วนเห็นกบอ้วนเลยขอซื้อนะผู้เฒ่าครับ ซอยเพิ่นนะครับ ซอยเหลือผู้เฒ่าครับ เพิ่นไปหาไต่มา เพิ่นไปหางัดมา เพิ่นว่าครับ กบอ้วนก็เลยซอยผู้เฒ่าครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปให้จบเลยนะครับ ให้กำลังใจกบอ้วนครับ นะครับ สดโกกแล้วครับนะครับ โอ้ยแซ่บแล้วครับ ออกเปรี้ยวๆครับ บักขาม ใบขามอ่อนพอดีเลยครับเนี่ยครับ ต้มเขียดครับ นะครับ ผมใส่จานนะครับ มันก็กินง่ายครับ นะครับ แจ่วส้มนะครับ แจ่วส้มก็ตำเองนะครับ บักพริกเขาก็ปลูกเองครับ พริกปลอดสารพิษนะครับ ซื้อแต่ชูรสกับน้ำปลานะครับ แจ่วส้มง่ายๆครับ ตำง่ายๆ ใส่บักเล่นครับ อร่อยครับผม นะครับ กินปลาทูตาครับ ตัวใหญ่ครับ ไข่พร้อมนะครับ มันต้องใส่ฝนที่ตกกันนะครับ มีไข่พร้อมครับ ขอไข่พร้อมครับ นะครับ เอากินแจ่วเลยครับ แจ่วส้มครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ นะครับ แซ่บครับ ตำน้ำเลยครับ ผมว่าเอาพริกป่นเดี๋ยวใส่หน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ตอนเด็ดครับ ผมว่ากับว่าท้ายแล้วครับ ต้องใส่พริกป่นหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ย ครับ พอดีครับ แซ่บคักครับ นะครับ เดี๋ยวหมูนะครับ หมูนาวนะครับ บ้านเราอุดมสมบูรณ์นะครับ มีเขียดหมูมีหยังพร้อมครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมาขายอะครับ เพิ่นว่าก็เลยซอยเพิ่นครับ ไข่พร้อมครับ น้ำตือกระพอนครับ แซ่บหลายครับ ครับ โอ้ย แซ่บครับ นัวครับ สดโกกครับ <laughs> ไก่มีแต่ไข่มีข่าแล้วครับ ต้องเผาทุกอย่างนะครับ มันจะหอมครับ เผาใส่ทุกอย่างนะครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวหมูเป็นโตแล้วครับ เปรี้ยวๆครับ มีไข่พร้อมนะครับ ได้ฝนที่ตกอะครับ อร่อยมากครับ โอเค หมูครับ หมูบ้านเราเด้อครับ หมูธรรมชาติครับ <laughs> ครับเนี่ยครับ สวัสดีครับ